ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบเก้าทับหนึ่ง หมู่ที่ แปด ตำบลวังสาร อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานในพิธีมอบบ้านกาชาดรวมน้ำใจชาวเพชรบูรณ์ โดยสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ได้จัดทำโครงการบ้านกาชาดรวมน้ำใจชาวเพชรบูรณ์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยให้อำเภอวังโป่งพิจารณาคัดเลือก ผู้ที่สมควรจะได้รับความช่วยเหลือ ตามโครงการบ้านกาชาดรวมน้ำใจชาวเพชรบูรณ์ จำนวนหนึ่งราย ในวงเงินหลังละ หนึ่งแสน บาทโดยพิจารณาจากประชาชนผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้หรือผู้ยากจน อำเภอวังโป่ง ได้พิจารณาคัดเลือกครัวเรือนผู้ประสบอัคคีภัย ครอบครัวของนางสาวพยาวภูมิชาติ อายุ ห้าสิบแปด ปี ได้รับความเมตตาจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ มอบสิ่งของพระราชทาน และพระครูวิสิตศรีลาภรณ์ประธานที่ปรึกษามูลนิธิชีวิตไม่สิ้นหวัง ได้มอบเงินบริจาคซื้อที่ดินจำนวนหนึ่งงาน คิดเป็นเงิน เจ็ดหมื่น บาท รวมถึงองค์การบริหารส่วนตำบลวังสารได้มอบเงินสนับสนุนอุปกรณ์ในการก่อสร้างบ้าน เป็นจำนวนเงิน สามหมื่น บาท เพื่อช่วยเหลืออุปกรณ์ในการก่อสร้าง และนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มอบเงินจำนวน สองหมื่น บาท เพื่อสนับสนุนค่าแรงงาน อุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องครัว และอื่นๆที่จำเป็นในการดำรงชีพพร้อมกันนี้ นายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ยังได้เป็นผู้ปลูกต้นขนุนภายในบริเวณบ้านหลังดังกล่าว ตามความเชื่อที่ว่าจะช่วยเกื้อหนุนจุนเจือครอบครัว ให้มีคนคอยอุดหนุนเกื้อหนุนอีกด้วย
แล้วรบกวนช่วยส่ง